คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions เริ่มต้นวันใหม่กับพระเจ้า
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พระปัญญาของพระเจ้าสูงกว่าความคิดของเรา มัทธิวบทที่ เจ็ด ข้อ เจ็ดถึงสิบเอ็ด จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา ในพวกท่านมีใครบ้างที่จะเอาก้อนหินให้บุตร เมื่อเขาขอขนมปัง หรือให้งูเมื่อบุตรขอปลา เหตุฉะนั้น ถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์
การอธิษฐานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผู้เชื่อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วคนส่วนใหญ่ก็ตระหนักว่าการสร้างชีวิตในพระเจ้าคือการอธิษฐาน เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าในการอธิษฐานนี้ บางครั้งก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ เวลาเราอธิษฐานมักจะมีสิ่งที่ดึงดูดทำให้เราไขว้เขวไม่อยากอธิษฐาน เรายังถูกล่อลวงในบางครั้งเมื่อเราอธิษฐานแล้วไม่ได้คำตอบ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเลิกล้ม เราต้องเข้าใจว่าแม้พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเราทันที แต่พระเจ้าทรงห่วงใยเรา การที่เราได้เอาความกังวลใจของเรา หรือความปรารถนาของเราเข้าไปหาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตของเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสนิทสนมกับพระองค์มากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องลำบากสำหรับการสร้างชีวิตอธิษฐาน แต่จะคุ้มค่าสำหรับชีวิตของเรามากยิ่งกว่าที่เราไม่อธิษฐานอย่างแน่นอน พระคัมภีร์พูดถึงบิดา บิดาที่เป็นมนุษย์ที่มีตำหนิยังรู้จักให้สิ่งดีกับลูกของเขา พระคัมภีร์บอกว่ายิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ที่ปราศจากตำหนิ และทรงพลานุภาพ ทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง พระองค์ไม่มีความจำกัดที่จะให้ของขวัญที่ดีกว่ากับลูกของตนที่ทูลขออย่างแน่นอน ดังนั้นเราจึงต้องวางใจในสิ่งที่เราได้ทูลขอต่อพระเจ้า แน่นอนว่าพระบิดาทรงรักเรา พระองค์ทรงล่วงรู้ว่าอะไรดีอย่างแน่นอน ให้เรารักษาสันติสุขเมื่อเราอธิษฐาน มั่นใจในคำอธิษฐานของเราด้วยความเชื่อ เหมือนกับเด็กๆที่มีมุมมองจำกัดจะคิดว่าต้องการสิ่งนี้ตอนนี้ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นเรารู้ว่าสิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์เท่ากับสิ่งที่เราได้รับในปัจจุบัน แบบเดียวกันกับพระเจ้าผู้รู้กาลเวลาของเรา พระองค์ล่วงรู้ว่าเราสมควรได้รับอะไรเมื่อไหร่อย่างไร ดังนั้นให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทูลขอต่อพระบิดา พระองค์ทรงล่วงรู้และรักเรา จะประทานคำตอบที่ดีกว่าความต้องการของเราอย่างแน่นอน
เมื่อเราอธิษฐานทูลขอแล้วยังไม่ได้รับคำตอบ ให้เรารักษาสันติสุขและวางใจในพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อและมั่นใจว่า พระเจ้าทรงสัพพัญญูล่วงรู้ทุกสิ่ง ไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก พระองค์ทรงทราบและทรงประทานความช่วยเหลือไว้ล่วงหน้าในเวลาของพระองค์เรียบร้อยแล้ว ลูกขอสงบและขอไว้วางใจ และสันติสุขภายในใจของลูก ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน